ซ่อมใหม่ Grand filano hybrid นะครับ จอไหม้ มองเห็นลางๆนะครับ ก็มีน้ำเข้านะครับ สนิมขึ้นเต็มเลย ข้างหลังก็ มีน้ำเข้านะครับ ลูกค้าบอกว่า มีเด็กซนนะครับ <laughs> ไปแกะ ฝา เทปกาวที่ปิดฝาออกนะครับ พอดี ฝานั้นแตกแล้วก็เทปกาวลูกค้าเอาเทปกาวแปะไว้นะครับ แล้วก็มีเด็กไปดึงออกน้ำเข้าเต็มเลยว่างั้นนะครับ มาเริ่มถอดกันดีกว่านะครับ ผมก็ถอดออกบ้างก็แหละ แต่ก็ยัง เหลืออยู่สักหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้ลองได้ถ่าย ทำวิดีโอลงช่องนะครับ ก็มีรอยน้ำเข้านะครับ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ อ่าโอเค มองเห็นนะครับ เท่าที่เห็นเนี่ยมีสายแพขาดอยู่ นะครับ สายแพขาดอยู่ เอ่อ มันก็เล็กด้วยนะ พูดถึงก็ อ่าสายแพน่าจะขาดอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้น่าจะขาดนะครับ จะขาดหลายจุดเลยล่ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวแกะออกมาดูนะครับ จะแกะออกมาเลย แกะออกมาเลยก็ได้เอา แกะออกไหมเนี่ย จะแกะออกไหม แกะออกหรือเปล่า ลองดูหน่อยสิ ผมก็ยังไม่เคยแกะนะครับ ออกอยู่นะ ออกเลย ต้องใช้น้ำยาลอกคราบกาวนะครับ เพื่อง่ายต่อการจัดการนะครับ ก็ใช้ดีนะครับไม่ได้ ไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนแต่อย่างใดนะครับแต่ผมซื้อมาใช้ส่วนตัวนะครับก็ โอเคนะครับมันง่ายต่อการทำงานของเรา ก็ซื้อมาใช้ ทิ้งไว้สักครู่นะครับเดี๋ยวจะลอง เช็ดคราบออกจะออกหรือเปล่ามันแห้งกักขนาดนี้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็หลังจากที่ผมได้ทำการ เช็ดคราบกาวนะครับขูดกาวออกจนหมดแล้วนะครับ เดี๋ยว ทดลองหน่อยนะครับมันจะ เป็นยังไงบ้าง อืม แปดบวกนะครับ สิบห้ากาว เดี๋ยวเปิด power supply ดู ครับเสียบปลั๊กแล้ว เปิด power supply ดู อ้าวไม่ติดเลย ฮะ จอข้างล่างก็เสียด้วย ซวยแล้ว ในความเป็นจริงน่าจะมีภาพขึ้นนะครับ เพราะตอนมารู้สึกว่ายังเห็นภาพอยู่เลย แค่ล้างทำความสะอาดแล้วก็ขูดกาวออกนะครับ <laughs> กลับกลายเป็น มองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะงานนี้ ครับ ก็ หลังจากผมขูดกาวนะครับ <laughs> ขูดไปขูดมา ขูดกาวเช็ดกาวด้านหน้านะครับ อันนี้ด้านหน้าเนาะ แล้วก็จอนั้นได้ร่วงออกมาแบบนี้นะครับ ร่วงออกมา ชิ้นส่วนอุปกรณ์ก็ร่วงออกมานะครับ เนี่ย เป็นฟิล์มที่อยู่ด้านหลังนะฮะ ร่วงออกมานะครับ อันนี้อยู่ก่อน แล้วก็ตามด้วยอันนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย แผ่นนี้ แล้วก็ตามด้วยแผ่นนี้นะครับ จะวางซ้อนกันอยู่แบบนี้ นะฮะ ตอนแสงนะครับ อันนี้กรองแสง อันนี้ก็กระจายแสงอยู่แบบนี้นะครับ เนี่ย <laughs> หลุดออกมาหมดเลยนะครับ หลังจากที่ผมจับวางในลักษณะนี้นะครับ เอ่อ หลังจากที่ผมฉีดเอ่อ น้ำยาลอกคราบกาวเข้าไปเนี่ย เยอะๆเนี่ย ปรากฏว่า เอ่อ แผ่นนี้เป็นกาวนะครับ ดำๆเนี่ย เนี่ยดำๆเนี่ย เป็นกาวทั้งหมดเลยนะครับ เป็นกาวทั้งหมดเลย พอโดนน้ำยาลอกคราบกาวเข้าไป ก็ทำให้การยึดเกาะนั้นไม่อยู่แล้ว หลุดร่วงออกมา ลักษณะนี้เลยนะครับ แล้วก็ แผ่นฟิล์มตัวนี้นะครับ ก็ห่อตัวออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ มันอยู่ด้านหลังแบบนี้ เห็นรอยขีดๆไหมครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ มันจะมีขีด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 อยู่เห็นไหมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง มันหลุดออกมาหมดเลยนะฮะ พองไหมนะครับ อันนี้ของด้านหลังนะ ส่วนของด้านหน้าที่ ผมลอกออกตั้งแต่ต้นนั้นก็จะเป็น อันนี้นะครับ อันนี้อยู่ด้านหน้า อันนี้อยู่ด้านหลังนะครับ มีตั้ง สองสาม ชั้นนะ ตรงนี้ยังเป็นกาวอยู่นะครับ ไอ้น้ำตาลน้ำตาลเนี่ย ส่วนตัวนี้เป็นกรองแสง มัวๆนะฮะ ต้อง ต้องใช้อันเดิมนะครับ ต้องไม่ทิ้งนะฮะ ต้องเก็บไว้ สิ่งที่จะเปลี่ยนก็คือ สองชิ้นนี้นะครับ ก็ ในส่วนของตรงนี้จอนี้นะครับ เอ่อ รู้สึกว่าผม จะต้องลอกกาวอันนี้ออกให้หมดนะครับ เพื่อที่จะใส่ฟิล์มอันใหม่เข้าไป แต่คราวนี้หน้าจอตัวนี้เป็นแบบ ที เอฟ ที นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะสามารถใช้ มีคัตเตอร์เนี่ย ขูดข้างหลังได้ไหม โดนสายแพรขาดจะงานเข้าเลยนะครับ อ่าฮะ ต้องใช้ ความพยายามหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ว่าแล้วก็ลองกันเลยก็ได้เอา เดี๋ยวขอเก็บสัมภาระก่อน จำเป็นต้องใช้ห้ามหาย หายแล้วงานเข้าเลย ฉีดใหม่ <laughs> น้ำยาลอกคราบกาว อ่ะ น่าจะ โอเคแล้ว เดี๋ยวลองขูดกาวออกสักหน่อยนึง จะเป็นอย่างไร ได้ไหม เดี๋ยว มาดูนะครับ หลังจากที่ผมนั่งขูดคราบกาวหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ คราบกาวที่ออกมาก็จะ ประมาณนี้ เป็นคราบกาวนะครับ โดยใช้ น้ำยาลอกคราบกาว ฉีดพ่นลงไป แล้วก็ใช้ มีคัตเตอร์เนี่ย ใบคัตเตอร์นะครับ ขูดในลักษณะ สี่สิบห้า องศานะครับ อ่า อย่างนี้เป็นเส้นตรงนะครับ ให้ขูดเฉียงจากมุมนี้ไปมุมนี้นะครับ สิ่งที่ระวังที่สุดก็คือสายแพรตัวนี้นะครับ ถ้าใบมีดคัตเตอร์นี้มาโดนสายแพรนี้ขาดนะบรรลัยเลยนะครับ งานเข้าเลย เราจะไม่สามารถใช้หน้าจอได้เลยนะครับ ดูนะครับ หลังจากที่ขูดเสร็จแล้วนะครับ มันจะได้หน้าจอสีเงินเงินแบบนี้นะครับ มันวาวนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็น แบบนี้นะครับ อืม เดี๋ยวลองใส่ในแผงวงจรดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ผมว่ามันไม่ติดหรอก <laughs> อ่า เปิดแล้วครับ ไฟหน้าจอ ไฟ back back background backlight ติด ส่วนหน้าจอนั้น ไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะสดใสอยู่ มันต้องใช้แผ่นฟิล์มนะฮะ ต้องมีแผ่นฟิล์มโพลาไรซ์ก่อนถึงจะมองเห็นนะครับ จะลองใส่ดู มันจะมีเห็นไหม นะ มีตัวหนังสือขึ้นแล้วนะครับลางๆเห็นไหม แต่การแสดงผลเนี่ยไม่ค่อยสวยเลย <laughs> สีต่างไปนะครับ แค่สลับกันสีก็ต่างแล้วเห็นไหม <laughs> หลังจากที่ผมต่อลายวงจรครบนะครับ มันก็จะการแสดงผลมันก็จะติดทั้งหมดนะ อ่าโอเคนะครับ ดูแล้วก็สวยงามนะฮะ ผมจะติดฟิล์มลงไปนะครับ เอ่อฟิล์มด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งด้านหลังก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ มันติดทดแทนกันไม่ได้นะ ก็ เดี๋ยวจะติดเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาติดฟิล์มทางด้านหน้ากันนะครับ เออยังไม่ได้ทำความสะอาดอันนู้นเลย ทำความสะอาดก่อนดีกว่า เดี๋ยวมาทดลองกันก่อนนะครับว่ามันจะเห็นภาพไหม เห็นตัวอักษรไหมนะครับ อ๋อ สายแพรขาดนะครับ สายแพรบริเวณนี้ขาดต้องต่อใหม่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวมา ดูกันหน่อย มันพอจะมองเห็น ตัวหนังสือตัวอักษรหรือเปล่าอ้าวนี่ไงมองเห็นมาแล้วนะครับ เห็นไหม อ๋อแสดงว่าสายจอ backlight ขาด เห็นไหมฮะ นี่ จอ back แสง backlight แสง background ใช่ไหม นี่นะเป็นไงครับ อ่า สายแพรตรงนี้นะครับขาดเนี่ย ขาดไปแล้วเดี๋ยวต้องต่อใหม่นะครับ เดี๋ยวมาประกอบชิ้นส่วนหน้าจอเข้าให้หมดนะครับ ครับก็หลังจากที่ผมต่อ ลายวงจรใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ สายแพรมันขาดอยู่ทั้งสองด้านนะครับหลังจากที่ผมต่อสายแพรแล้วเรียบร้อย ก็เดี๋ยวมาทดลองกันนะครับ อ่ะ ทดลองหน้าจอกันนะครับ เปิด power supply อ่า ก็โอเคนะครับ กลับมาเป็น กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ ฟิล์มมันเสียนะครับก็ดำเนินการ เปลี่ยนแผ่นฟิล์มโพลาไรซ์นะครับ ที่มัน เสียออก ก็กลับมาใช้งาน ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ